กลับมาที่จังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ได้เผยถึงเศรษฐกิจอีสานไตรมาสสุดท้ายกำลังฟื้นโตครับ หลังภาคการเกษตรมีสัดส่วนรายได้กว่าภูมิภาคต่างๆของไทย และราคาสินค้าการเกษตรยังปรับตัวสูงขึ้นครับ งานสัมมนาวิชาการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในหัวข้อที่ว่าอีสานพร้อมปรับรับกระแสเศรษฐกิจการเงินใหม่ จัดขึ้นที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาออคิดครับ ซึ่งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจอีสาน เพราะนอกจากจะอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแล้วยังต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ และคาดการณ์ได้ยากในช่วงที่ผ่านมาครับ ความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาการปรับตัวรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยบริบทเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปครับ จากการพัฒนาของเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัย ตลอดจนภาวะโลกร้อน เฮ็ดให้เฮานี่ต้องมีการเร่งสร้างโอกาสในการยกระดับศักยภาพของเศรษฐกิจและธุรกิจ ให้สอดรับกับกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการคว้าโอกาสจากกระแสดิจิทัลและความยั่งยืนครับ
ค่ะทางด้านนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะบอกว่าตอนนี้นะคะเศรษฐกิจภาคอีสานกำลังฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีผลจากหลายๆอย่างที่คุณทอมมี่ว่าไป
ครับ
โดยเฉพาะภาคอีสานที่ต้องพึ่งพาภาคการเกษตรและก็มีแรงงานการเกษตรกว่าร้อยละห้าสิบนอกจากนี้นะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวของอีสานก็มีหลายปัจจัยบ่ว่าสิเป็นบวกและลบ
ครับ
ที่ซอยให้เศรษฐกิจในภาคอีสานฟื้นโตอีสานถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมค่ะและนอกจากนี้นะคะช่วงหลังกับพบว่าราคาสินค้าภาคการเกษตรมีราคาสูงขึ้นและก็มีการเตรียมจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ซึ่งก็สิเป็นการเปิดช่องทางการเจรจาไกลเกลี่ยหนี้ค่ะ ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ
มีหลายปัจจัยนะฮะที่ทั้งทั้งบวกและลบนะที่จะช่วยเรื่องของอีสาน ในแง่บวกเนี่ยก็คือช่วงหลังเนี่ย เราก็เห็นราคาสินค้าเกษตรเนี่ยนะฮะมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ซึ่งอีสานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานเนี่ยก็อิงกับภาค ภาคเกษตรนะฮะก็จะก็น่าจะพยุงเรื่องของรายได้รายได้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยการฟื้นตัวนะฮะ ซึ่งไอ้ราคาอาหารราคาสินค้าเกษตรอะไรต่างๆที่เป็นบวกของอีสานเนี่ยที่อื่นเนี่ยมันกลายเป็นเงินเฟ้อสำหรับเขาหรือเป็นต้นทุนสำหรับเขาก็เลยอีสานในในแง่นี้ก็ได้รับอานิสงส์นะจากราคาพวกนี้ที่ที่เพิ่มขึ้น แต่ อีสานก็มีความเปราะบางนะฮะที่เป็นเอ่อเอ่อที่ที่ในบางมุมเนี่ยมากกว่าในประเทศนะฮะ